ลายบุฟเฟ่ที่นี่คืออลังการแบบสุดๆ มีทั้งอาหารไทยจีนญี่ปุ่นครบเลย มีอาหารฝรั่งด้วย
ป่ะเดี๋ยวมาพามาดู อุ้ยชีสหลากหลายมากแล้วนี่ก็คือฟองดูเอาไหมเดี๋ยวมามากดฟองดูให้มีมีผลไม้เยอะมากเลย
และนี่ก็คือมองบลังนะคะ เป็นยอดเขาจากทางฝั่งฝรั่งเศส จริงๆอยู่ในเมือง Geneva ก็จะเห็นยอดเขานี้ด้วย เรามาใหม่ๆก็ยังไม่ชินสักที รู้สึกแบบวิวมันอลังการ แล้วร้านที่เราจะกินก็คือร้านนี้เอง ก็คือ Panda Wok คือพื้นที่สีเขียวเยอะมาก แล้วสนามเด็กเล่นที่นี่ทุกที่ทำดีมาก
นี่เลิกเรียนแล้วนี่คือโรงเรียนของแดนี่นะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ดูดิ
ดูอะไร
ดูดิ หนึ่งสองสามสี่ชั้น
เออแดนี่ชอบโรงเรียนแดนี่เป็นแบบสูงๆอย่างนี้นะ
ยังมีแค่สี่ชั้นเอง
นี่โรงเรียนแดนี่เป็นแบบนี้เป็นตึกๆเนาะโอเคอยู่ในเมืองเนาะเด็กในเมืองก็อย่างเงี้ยแหละเนาะแต่ว่านี่
แบบตึกๆแหละ
ใช่เป็นแบบตึกๆแต่ว่าในเมืองก็มีวิวเหมือนกันนะเดี๋ยวเราพาไปดูวิวนี่อันนี้ก็คือแบบทางเดินของแดนนี่นะครับจากจากที่โรงเรียนไปที่รถนี่มันจะมีข้างหลังนี่เป็นวิวมองบรังด้วยนะ คือทางเดินจากโรงเรียนไปที่จอดรถนะคะนี่จากข้างหลังจะเห็นมุมเจ็ตเอ็ดโดและมองบังเดี๋ยวมามาซูมให้ดู อันนี้คือวิวจากใจกลางเมืองเลยนะเดินไปเก้าอี้ขาหักได้แล้วก็จะเห็นแต่ถ้าเกิดตอนเที่ยงตอนนี้ตอนเที่ยงก็จะแสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คือถ้าเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็จะเห็นมองบรังชัดกว่านี้นะแสง ใครบอกว่า Geneva ไม่มีวิวเนาะ นะก็เห็นวิวแบบนี้ไปดีกว่า อันใครบอกว่า Geneva ไม่มีวิวเนาะเห็นไหมทางไปโรงเรียนแดนนี่ก็วิวสวยมันจะเป็นแบบถนนมันจะเป็นขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนินแล้วก็จะเห็นวิวตลอดเลยเป็นเวนวิวภูเขามองบรังบ้างยอดแบบเป็นภูเขาหิมะเนาะข้างยอดก็จะเป็นขาวๆแล้วก็บางทีถ้าเกิดไม่เห็นภูเขาหิมะก็จะเห็นเป็นก้อนเมฆก็เหมือนภูเขาเหมือนกันก็สวยเหมือนกันเนาะแบบเห็นวิวนี่กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะแล้วแดนนี่วันนี้จะไปไหนกันครับ วันนี้เรา ฝรั่งเศสใช่วันนี้เรามีนัดกันแดนนี่ชอบไปฝรั่งเศสมากทำไมแดนนี่ถึงชอบไปฝรั่งเศสครับ เราอยู่ Geneva มันจะใกล้ฝรั่งเศสเราก็จะไปฝรั่งเศสกันได้บ่อยๆ ชอบนั่งรถไกลๆนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยเราจะไปฝรั่งเศสกัน
อืมเรามาอยู่ที่นี่กันสามเดือนนี่คือว้าวกับวิวตลอดเวลา ก็คือพออากาศเปลี่ยนปุ๊บวิวก็เปลี่ยน คือขับรถในเมืองนอกเมืองก็จะเห็นเทือกเขาตลอดเวลา มันเป็นประเทศที่ สวยจริงๆ คือบรรยายไม่ถูกจริงๆ มันเป็นประเทศที่แบบว้าวตลอดเวลาทุกมุม ขับรถ มันต้องมาดูเอง แล้วก็ขับรถนี่ออกจากเมือง Geneva มาประมาณสิบกว่านาทีก็จะเจอวิวทุ่งหญ้าเลี้ยงวัวแล้วก็เทือกเขาแบบเนี้ย อืมสวยงาม
มองบรังนะคะนี่ จากร้านอาหารนี่มองเห็นวิว มองบังชัดเจนมาก นี่ก็คือร้านที่เรามากินและนี่คือรถของเรา สวัสดีค่ะมาถึงแล้วนี่นะคะก็คือร้านที่เราจะมากินกันก็คือ Panda Wok นะคะ เป็นร้านที่อยู่แบบชานชานเมืองฝรั่งเศส บรรยากาศรอบๆร้านนะครับ โอ้โหชานเมืองมากจริง
รถที่จอดนี่มีแต่ทะเบียนสวิส
ๆอ่าไป
อลังการมาก ปกติ สิบห้า เหรียญนี่คืออยู่ใน Geneva กินได้แค่ข้าวกล่องนะคะ ที่นี่นี่คือแบบอาหารไทยจีน ญี่ปุ่น แล้วก็มีอาหารฝรั่งด้วย คือครบเลยทั้งปิ้งย่างต้มทอดอ๋อมีซีฟู้ดด้วย เป็นมุมของทอดปอเปี๊ยะและเกี๊ยวทุกประเภทจริงๆ แล้วก็ซอสนี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอเชีย ต้องซอสเยอะ เฟรนช์ฟรายก็มี แล้วก็ตามด้วยติ่มซำก็คือขนมจีบ ก็มุมที่แม่ love ที่สุดก็คือนี่ของมันจะเป็นของสด แล้วก็เอาไปให้เขาผัดเอง ก็คือสั่งเขาผัดได้ว่าจะให้เขาผัดอะไร ก็จะมีเชฟรออยู่ แล้วก็ซอสเลือกซอสได้มีสเต๊ะซอสแกง ซอสไทยด้วย ซอสมะเขือเทศ มีแบบเผ็ดไม่เผ็ดนี่ก็จะมีสัญลักษณ์ แต่วันนี้เราจะกินซอสเสฉวนกันนะคะ มีคนแนะนำมาว่า ซอสเสฉวนนี่แหละเขาว่าเด็ดสุด เผ็ดสุดเนี่ยเป็นผัดเสฉวน จริงๆก็คือเอาผักมีผักด้วยผักสดก็มาให้เขาผัดได้เหมือนกัน ซอสเยอะสะใจมาก อยู่ในเมือง Geneva นี่คือซอสเสียตังค์นะคะ แล้วก็ผัก ผักที่เอาไว้ให้ผัดหรือว่าจะกินเป็นสลัดก็ได้มุมนู้นมีสลัดอยู่ ก็เป็นสลัดมีน้ำสลัดแบบต่างๆ มีมอสซาเรลล่า tomato ด้วยของโปรดพี่เจมี่ ก็ซีฟู้ดเต็มเต็มจัดไป แฮม แล้วนี่มันปลาอะไรเนี่ยปลาสลิดเปล่าเนี่ย
มาดูดิแดนี่ มีไอติมด้วยอ่ะ โอ้โห มีรสเยอะมาก
มีอะไรด้วยอ่ะ
โอ้ไอติมเต็มเลยรสเยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็มีไอติมแบบนี้ด้วย โอ้โห ใครทำไมสิบห้าเหรียญโอ้ย
มันมีราสเบอร์รี่ด้วยนะ
รอแล้วดูดิ คุ้มขนาดไอ้แดนี่อย่าเอามือจับอย่างนั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
อ่าหนูจะลงหนูจะลงโอเค ตื่นตาตื่นใจอะแจนี่ไงเป็นราสเบอร์รี่
มีราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ เออ ซอเป็นซอเบตนะ น่ากินมาก ๆ เลยนะ
จอ
ของหวานก็คือของแดนนี่เป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตใช่ไหมแล้วของมาม่าก็จะเป็นคาราเมลช็อกโกแลต rum raisin
ทำไมมีช็อกโกแลตอันนี้ด้วยเนี่ย
ใช่ไงก็เอาฟองดูช็อกโกแลตฟองดูมาราดไง อันนี้หนึ่งเหรียญเออใช่อันนี้ถูกงั้นเราหยอดแต่มาม่าเป็นเหรียญสองยูโรมีมีมีแต่เหรียญสองอ่ะไม่มีเหรียญหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะว่ามาม่ามีเหรียญหนึ่งหรือเปล่า หรือแดนนี่จะเอาอันหนึ่งเหรียญเหรอหรือว่าจะเอาอันสองเหรียญสุดท้ายก็ต้องโดน
เดนนี่ชอบเอาอันนี้ล่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวมาม่าไปหาเหรียญหนึ่งยูโรก่อนนะงั้นต้องเป็นเหรียญหนึ่งแล้วล่ะ
นี้
โอเคตกลงเอาอันนี้นะตัดสินใจแล้วนะเอาอันหนึ่งไม่ได้เหรอสองแพงจังเลยอ่ะฮะกาชาปองอะไรต้องแปดสิบบาทนะอ่ะงั้นนะมาม่าแดนนี่ถ้าแดนนี่ใส่แล้วเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันก็อดนะอ่ะมาม่าใส่ให้
แล้วก็หมุนตรงไหน
หมุน อ่ะมาแล้วหยิบได้เลยเอ๊ไหนดูซิไปแกะที่โต๊ะเดี๋ยวเราไปแกะที่โต๊ะนะว่ามันเป็นอะไรไปฮะแดนนี่อันนี้อันนี้คือฟองดูแดนนี่มาเคยเห็นฟองดูป่ะนะมาพามาดูอุ้ยชีสหลากหลายมากแล้วนี่ก็คือฟองดูเอาไหมเดี๋ยวมามากดฟองดูให้มีมีผลไม้เยอะมากเลย
ลองดูเป็นอะไร
ใช่ ฟองดูมันก็คือจิ้มช็อกโกแลตไงคะลูกไม่เคยเห็นใช่ไหมนะคะว่าตกลงมีอะไรมั่งคะที่ร้านนี้ชอบอะไรที่สุด อะไรสรุปคืออะไร
เป็น
สรุปก็คือชอบไอเพโดราคาสองเหรียญสองยูโรแปดสิบบาท อันนี้แหละใช่ไหมอืม right you like that one ทำอะไรเนี่ย ก็โอเคนะมามาถือ
And the good and two boys shares got
บ่นอะไร two forty what is it
shoot I I shoot
ก็โอเคนะ ก็คือเป็นเพโดที่สามารถทำให้
in forty forty five one one or the one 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 two
นี่คืออะไรใบ หวยอีกแล้วเหรอ
one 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 it's twelve two
ก็คือสรุปใบหวยวัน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 งวดนี้จะเอา one หรือ twelve หรือ thirty two ฮะ
One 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 da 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 da
ต้องหนึ่งแน่ๆเลยใช่ไหมคราวนี้ต้องหนึ่งชัวร์ๆใช่ไหมอืมโอเค ก็คืออันนี้คุ้มนะคะ เพราะว่าเป็นดินเบาไม่ใช่เพโดหรอก
Shoot.
เพราะว่าสามารถเล่นนั่งเล่นอยู่ได้ นั่งเฉยๆอยู่ได้ก็โอเค รีวิวกาชาปองที่ร้านบุฟเฟ่
And cut,
ก็คือหยอดไปก่อนเลยแม่จะได้มี
cut, and the claw, and the claw,
เวลาไปกินข้าวแล้วก็ถ่ายไลน์บุฟเฟ่มาฝากเพื่อนๆนะคะ
and the meat, and the
ส่วนแดนนี่ก็นั่งกินเพโดไป ก็คือยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว เพราะว่าต่ำกว่าห้าขวบกินฟรี
And the whoa, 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 and the meat,
แล้วก็นั่งเล่นเพโดดินเบาอันนี้ไป
and the creek, and the creek.
แล้วเร็วไปเร็ว เร็วที่ตารออยู่แดนนี่ทางนี้ทางนี้ มาไปกันแล้วค่ะวันนี้เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาห้องน้ำอยู่ตรงโน้น
น้องพี่ล่ะ
ใช่ไง อ่ะไปเดี๋ยววันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับไปพี่รออยู่ข้างหน้าแล้ว
ทำไมพี่กลับอ่ะ
เนี่ยต้องเราต้องมาถ่ายตอนนี้เพราะมันไม่มีคนไง อันนี้ทำอะไรอะคะลูก ฮะ มามายืนเมาส์อยู่แป๊บเดียวเองแดนี่มาโพสท่าสุดเท่อยู่กับกีตาร์แล้วใช่ไหม โอ้นี่นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ข้างๆร้านเนี่ยดูบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศบ้านนอกไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร บรรยากาศชนบทของฝรั่งเศสนะคะ โอ้ยดูซิสวยจริงๆ เป็นร้านอาหารท่ามกลาง
Jamie
อ้าวปิดคลิป ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย
หันหน้ามาดีๆได้ไหม
บ๊ายบาย
ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์กดติดตามด้วยค่ะเจอกันใหม่ในวิดีโอค่ะบ๊ายบาย
กินข้าวเสร็จแล้วเรายังไม่กลับนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปออกกำลังกายกันสักหน่อย นี่เราจะไปเล่น playground ที่อยู่แถวๆนี้กัน อันนี้คือ คุณแม่เพจแม่บ้าน Geneva แนะนำมา บอกว่าอันนี้เป็นถังเก็บน้ำแอปเปิลตรงนี้เป็นโรงงานแอปเปิลปกติเขาจะพาเด็กๆมาทัศนศึกษาตรงนี้ด้วย วิวสวยงามตลอดทางจริงๆ อ้อมล้อมด้วยภูเขา วันนี้ท้องฟ้าสดใสก็จะได้วิวประมาณนี้ไม่มีก้อนเมฆ แต่ถ้าวันไหนมีเมฆก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็จะเป็นเหมือนเมืองเมืองในหมอกเลย
ไหนก็ไปที่ใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างหลังเนี่ยจอดรถปุ๊บเนี่ยโอ้โหน่าเล่นมากเลย ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียน มีรถแทรกเตอร์จอดด้วยหนึ่งคัน
แล้ววันนี้อ่ะ
น่าใช่อะสิมามาว่าเราลองไปเล่นที่เนี่ย playground อันใหม่ๆมั่งดูดีไหมอันนี้ก็คือเป็นที่กั้นเขาไม่ให้รถเข้า ถ้าอันนี้ก็คือแบบไม่ให้รถเข้า ถ้าให้รถเข้าได้มันก็จะ วืดลงไปแล้วรถก็จะเข้าได้ไปอ่ะมาเร็ว มาลองดู playground อันใหม่
รถไฟก็คืออะไรอ่ะ
ใช่แล้วอันนี้อะไรเป็นน็อตอะไรก็ไม่รู้เป็น playground อันใหม่ๆที่มันมีแบบ นั่นน่ะสิเขาก็มีสัญลักษณ์ให้นี่สำหรับหนึ่งขวบสามขวบหกขวบแล้วก็แปดขวบด้วยแดนนี่กี่ขวบมาดูดิ เอาอะไร ง่วงเหรอ <laughs> หรือว่าอะไรเนี่ยอะไรสงสนใจไอ้ท่อนนี้อยู่น่ะ ยืนรออะไร เสียงคึกคักเลยโรงเรียนปะ playground แบบทำเหมือนเป็นป่าเลยเห็นไหมเป็นแบบต้นท่อนไม้แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพลาสติกนะคะ เป็นพลาสติกหมดแล้วพื้นก็จะเป็นเนี่ยพื้นอย่างเงี้ยมาม่าชอบเป็นไม้เห็นไหมมันก็เดินแล้วก็นิ่มๆไม่เจ็บด้วยหล่นหล่นลงมาก็ไม่เจ็บใช่ไหม อืมอ่ะ เอาเลยขึ้นไปเลย โอ้โหก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะก็น่าสนุกดีนะไป
นี่กลัวจะหล่น
กลัวจะหล่นอะไรก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยมันก็เป็นแบบธรรมดานี่นา นะกลัวเหรอ
กลัว
กลัวหรือแกล้งกลัว
กลัว
กลัวจริงเหรอ
กลัว กลัวกลัวกลัว
กลัวหรือแกล้งกลัว <laughs> ดราม่านี่นะฮะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นสไลเดอร์อันเล็กๆจะไปสไลเดอร์อันใหญ่เลยไหม โอ้ โหสวยมากเลยเนาะเป็นรูปแบบดูดีทำเป็นธรรมชาติ ไหนแดนนี่หายไปไหนแล้วอะ เอาเหรอโผล่มาแล้วเหรออ้าว สูงเหมือนกันนะเนี่ยสไลด์ลงมาไหวไหมอะ เร็วไหมไม่เร็วเลยนะสไลด์ที่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเร็วเขาทำมา
สโลลี่เลย
ใช่ slowly เลยทำมาเพื่อความปลอดภัยมันก็จะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อย่างนี้แหละ ไป นี่ก็เล่นไปเลยนะหมาก็นั่งรอตรงนี้แหละฮะ จริงๆเหมือนที่นี่เขากำลังซ่อมแซมอยู่นะเนี่ยเก้าอี้นี่ก็คือแบบ ข้างๆนี่ยังซ่อมซ่อมบำรุงอยู่เลยเนี่ยแล้วก็ฝั่งนี้จริงๆมีอีกอันหนึ่ง ซ่อมอยู่เป็นของเด็กโต แล้วก็มีม้า ซีซอ ปวดเออทำไงล่ะเนี่ยกลับบ้านแล้วถ้าปวดเออต้องกลับบ้าน กลับบ้านไหม อั้นก่อนได้ไหม อั้นก่อนได้ไหม ก็คือเป็นที่สำหรับแบบหมุนหมุนไงยืนขึ้นมาแล้วก็หมุนหมุนหมุนไง มันต้องเล่นหลายๆคนมั้งช่วยกันหมุนนะ เล่นคนเดียวก็อาจจะหมุนไม่ได้ไหมฮะ เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนแล้วมึนแล้ว
มันมันอ่ะ
ใช่คุณลุงเขามีบานาน่าหนูอยากกินเหรอ ฮะเห็นเขากินก็อยากกินใช่ไหมแดนนี่เหมือนตัวนี้เลยอะฮะ แดนนี่แดนนี่กับตัวเนี้ยเหมือนกันเลย นี่ แดนนี่ และเจ้าชิปมัง
ดนี่อะไรอ่ะ
กระรอก นี่ไงมันมีตัวกระรอกที่หน้าตาเหมือนแดนนี่อยู่ตรงนี้ด้วยนี่
กระรอก อะไรอ่ะ
นี่ไงกระรอก แดนนี่
กระรอกแดนนี่เหรอ
เออแดนนี่ กระรอกเหมือนเลย
กระรอกอยู่ไหนอ่ะ
เหมือนไหม public place dot ch นะก็คือเป็นสวนสาธารณะอะไรอย่างงี้มะ ของสวิสเฮ้ย ไปอยู่ไหนเนี่ย ทำอะไร ฮะ ทำอะไรออกมา ออกมา ไปเร็วเดี๋ยววันนี้เราต้องรีบไปรับพี่เจมี่ก่อนแดนนี่เดี๋ยวเราไว้วันหลังเราค่อยมาเล่นใหม่มานี่มันแวะมามาเห็นเป็นทางผ่านเดี๋ยวเราแวะเล่นแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราไปรับพี่เจมี่ละ เดี๋ยวพี่เจมี่ร้องไห้แงๆเลย เดี๋ยว ไปยัง รอบสุดท้ายแล้วนะแดนี่ เอาไปโอ้ เอาให้โลใช้สไลด์ลงมารอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาไปรับพี่เจมี่กันแล้วอ่ะ นี่เรากินข้าวตั้งแต่เที่ยง นี่มันจะสี่โมงสี่โมงกว่าละ มาเร็ว โอเค ครั้งสุดท้ายแล้วนะอ่ะปิดคลิป โอ้โห หัวทำไมหัวมันตั้งงั้นน่ะ <laughs> ถ้าชอบอย่าลืม
เอ๊ะ
กดอะไรครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดอะไรครับ
กดไลค์กดติดตามด้วยค่ะจะมาเอวิดีโอนะครับบ๊ายบาย
บายบายยังไง
ไปตัวแล้วนะครับบ๊ายบาย
จะบายบายสวนบายบายสวน จะไปรับพี่เจมี่แล้วครับ บายบาย โอเค ไปเร็ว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 ว้า โอ้โห ใกล้ชิดธรรมชาติมากนะแถวนี้โซนนี้ แล้วก็นี่ด้วย อันนี้แม่มาเพิ่งเห็นมันเป็นน้ำพุด้วยนะแดนนี่ ทางนี้ทางนี้รถเราจอดอยู่ทางนี้ครับ นี่เป็นน้ำพุด้วยนะ บายบาย บายบายสวน บายบายน้ำพุ